อันนี้จะเป็นมาให้ดูการทำหมูไก่ตรุษจีนกันนะคะ นี่ที่นี่เราทำไว้เยอะมากเลย
ห่อถ้าห่อถุงลำบากกว่าจะแกะกว่าจะอะไรมุ้ยใช่ปะ อันนี้เราก็ทำเบาๆใจเย็นๆมันก็ไม่ยุ่ยอ่ะ
นี่เคล็ดลับนะคะ ต้องทำอย่างนี้
ตอนนี้เอาน้ำออก
น้ำออกนะคะนี่ แล้วน้ำใหม่จะได้เข้าไปค่ะ
น้ำที่โจกเขาใช้ไม่ได้หรอกเจ๊จะเอาไปต้มก๋วยเตี๋ยวใช้ไม่ได้หรอก
สวยมาก
ข้าวมันไก่ไง ข้าวมันไก่ขาย
ๆข้าวมันไก่ก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวให้ออกจากนี่ก่อนให้เป็นพวก
อันนี้นะคะเราก็จะเอาหมูไปถ่ายไปตากกันนะคะ
เดี๋ยวข้างเสียงที่หลัง เสร็จขั้นตอน
นี่พอเราหมูมาอย่างนี้เราก็จะมีนี่ที่ตากของเรานะคะ เราจะจับหมูของเรา นี่ตรงนี้จับเวลานั่นเนี่ยมันจะเป็นปอแบบนี้มันจะไม่ร้อนนะ แขวะเลยค่ะ เพื่อให้น้ำมันหยดนะคะ แล้วมันจะ ง่าย นี่ค่ะ มันจะง่ายค่ะ ไม่ร้อนด้วยค่ะ แขวนเลยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ และนี่นะคะสำหรับไก่ตรุษจีนเนี่ย ก็จะไก่ไหว้นะคะ ก็จะ ล้างให้สะอาดนะ เวลาผูกเนี่ยก็จะผูกคอเขาตั้งๆแบบนี้นะคะ เก็บปีกแบบนี้ เอาตีนเนี่ยเข้าไปในตัวนะคะ ล้างเอาไขมันออกล้างปากด้วยนะคะ จะได้เกลี้ยงๆเพราะในปากมันจะมีเมือกๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เวลาดึงถูเนี่ย นี่มันจะง่ายค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นค่ะ เราก็จะผูกแบบนี้นะคะ เนี่ยผูกกลางชิ้นแบบนี้ค่ะ มันจะง่ายนะคะ แล้วก็นี่เป็น ไส้ไก่ค่ะ ก็จะเป็นพวงไส้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปคู่กับไก่ค่ะ นะคะ อันนี้ก็หมูที่เรากำลังต้มอยู่นะคะ ไข่ต้ม หมูต้มค่ะ ก็เป็นปลา ไก่นะคะ
แปลว่าสุก35 นาที
พอไก่เริ่มลอยนะคะ แบบนี้แปลว่าสุกค่ะ
ตัวใหญ่ก็40ตัวเล็กก็30 35นี่แหละ
อ๋อเวลานะคะ ประมาณนี้เลย ตัวใหญ่40นะคะ ตัวเล็ก35ถึง30นะคะ30ถึง35
สวยปิ๊ง
ก็จะเอามาใส่นี้นะ เวลายกก็ตะเกียบนะคะ อันนึงก็ใช้ได้แล้ว ยกอย่างนี้นะคะ เพื่อที่
ขอตั้งเลยปะ
เนื้อก็จะ เปล่งปลั่งสวยงามนะคะ
อุ้ยอันนี้สวยว่าคอตั้งดี
คอตั้งนะเห็นไหม
สุกแล้วค่ะรีบหาค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ต้มแค่ตัวสองตัวนะคะ เราต้มทีเนี่ย เป็นร้อยตัวนะคะ เกือบร้อยค่ะ ทำไก่มาทุกปีนะคะ ปีละสองครั้ง
ที่ตัวนี้ไม่ได้ยกอยู่ล้างสุกเอามันแดงนี่ สวยบ้าง
แหมสวยมากเลยนะคะ
สวยมาก
ปิ๊งเลยค่ะเอาหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไก่ชุดต่อไปนะคะ ใส่ลงไป ใส่ทีละ7ตัวนะคะ เพราะหม้อเราเบอร์45ค่ะ ใส่ได้แค่นี้
ถูกแล้วนะโอเค
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวน้ำลดน้ำลด
เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปแขวนกันต่อนะคะ และนี่นะคะเราก็จะเอาไก่ที่เราได้เนี่ยมาแขวนนะคะ นี่เห็นไหมมันจะมีที่แขวนอยู่ แขวนนะคะ ที่ละ 2-3 ตัวได้นะ เนี่ยค่ะ
แขวนทำไมอ่ะ
เพื่อให้น้ำมันตกนะคะ ไก่เราจะได้สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ไก่ก็จะแห้งสวยนะคะ ปล่อย ตะขอตะขอตะขอเอ้ย
ไปสามตัวพอ
ตามจริงเราต้องเอามืออีกมือช่วยนะ แต่ตอนนี้อีกมือเราถือโทรศัพท์ค่ะ ก็เลย แขวนยากนิดนึงนะคะ นี่ก็จะแขวนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้นะคะ หมูเราก็เริ่มหนังแห้งแล้วเริ่มสวยแล้วค่ะ อันนี้ก็ไก่นะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูก็แห้ง หนังก็จะแห้งแบบนี้อยู่ได้นานนะ อันนี้ไก่ค่ะ เห็นไหม มันยืมเลยน่ากินนะคะ หนังก็จะแห้งแบบนี้นะคะ อยู่ได้นานเลย แขวนให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนสำหรับการทำไก่ไหว้นะคะ นี่ คอก็จะตั้งแบบนี้สวยๆ เอาไปวาง เอาไปตั้งไหว้เนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็พามาดูนะคะสำหรับการทำไก่หมูไหว้ตรุษจีนกันค่ะ สวัสดีค่ะ